ลีปลี เกลือ ทิม มาดิ ทิมไม่เนียน ใส่เกย แล้วก็ทิม ใส่น้ำลงไปในหม้อ เอาเครื่องใส่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ละลาย ไม่ต้องใส่น้ำก่อน ไม่ต้องต้มน้ำก่อน ละลายเลย ไม่ต้องต้มน้ำก่อน ละลายเสร็จแล้ว ตั้งแก๊ส น้ำปรุงแล้วใส่ปลาลงไป ใส่ไปเลย ห้ามคนนะ เดี๋ยวคาว พอปรุงแล้วก็เติมน้ำลงไป เอา พอน้ำปรุงแล้วใส่ลูกเขือ ลูกนาว พร้อมกันเลย ปั๊บ เข้าให้ ปั๊บ เข้าให้ สูตรไหนนี่มันเหมือนกันมากเลย สูตรพัทลุง ปั๊บ เข้าให้ ใส่ผงชูรสไปสักนิดกัน เอ้ย ร้อนนะ ขาดส้มไปนิดนึง เติม